สวัสดีครับสำหรับ เกมวินชั่นนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นภาค2วันนี้ เขาก็มีแล้ว
ของ iPhone อ่ะชื่อ Siri มันเป็น Google ของ iPhone มีอะไรถาม Siri แต่บอกว่า Siri Siri เขาพูดแบบภาษาอังกฤษ Siri แต่
นะครับ
Siri
แล้วก็ คุณครับแล้วก็ดู นี่แมป2เป็นไง เป็นไง ห้องแปะไง ห้องแปะ เราไปดูข้างในดีกว่า party room แน่นอน อุ้ยม่วงม่วงไปไหน ม่วง ม่วง
คุ้งมาดูนี่ มาดูนี่
โคตรแหลกเลยสักครู่
คุ้งแล้ว นี่กันมาช่วยกัน
ครับแล้วก็มาถึงกันต่อเมื่อกี้แม่ไปดูนกกับแม่เนี่ย
ใกล้ แต่ ช่วยกัน แต่ตรงนี้ หา
เฮ้ย
หาเรื่องหา
สวัสดีครับ แล้วพวกคุณขอสัมภาษณ์นะครับว่าพวกคุณเป็นไรตาถึงข่าวเลย อุ้ย ครบเหมือนในการ์ตูนโอ้โหเลือดเต็มท้องเลย มันเย็ดมาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทางออกยังออก เอาเหรอมาออกเลยอะไร มันติดโปสเตอร์รูปภาพเฟดดี้ มันติดโปสเตอร์รูปภาพอะไรไม่รู้ เฮ้ยสกอร์สร้างมั่วเลยนะ แมง สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กน้อยอะไรนะ Happy Birthday ผมขอข้าวได้ไหมครับ เอาเหรอ อุ้ยก็เดินไม่ได้ อ้อข้าเดินไม่ได้เหรอเรน นี่สกอตซันนี่ มัวไปสกอต ให้มันสร้างอะไรมัน เฮ้ย แต่ว่าโปสเตอร์ลองใช่ปะ เฮ้ย ฟ็อกซี่กำลังเหยียบกะละมัง
เธอเปิดท่าเดี๋ยวไม่จะดูแล้วเดี๋ยวมันมาแล้ว คนละโลกมันจะมา
นี่อ๋อไม่ใช่มะม่วง อ้าว แล้วไอ้พวกนั้นน่ะมันหายไปไหนอะ นึกว่าพวกมัน แล้วเข้ามาในห้องน้ำทำไม อ้าวอะไรจบเรื่องเหรอ ตอนนี้คุณเจอรามี่ก็ได้เดินมาครับ แมงเกิลก็นอนตายอยู่กลางคาที่ โอ้โห คุณเจอรามี่ เดิน เจอรามี่ เดินเดินนั่น ไม่นะอ้อ เฮ้ยพวกมันเป็นไรอ่ะ พี่เป็ด เอ้ยพี่ไก่ดิมันเรียกว่าไก่ มันไม่ใช่เป็ดด้วย เดินไม่ได้ ไอ้บ้า เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ หัวหมี นะครับ เราก็จะมาเล่นให้ดูไอ้บ้า เฮ้ย บอลลูนบอย ทำได้ยังไงอ่ะ เด็ก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ